Convert นะครับ convert เสร็จนะครับ ทีนี้ convert เสร็จเนี่ย ท่านลองกดดูดิมันมันเลื่อนไหมนี่มันก็จะเลื่อนให้ อันนี้อันนี้ที่มันเลื่อนเพราะว่าผมอยู่ในโหมดไอ้นี่นะ ผมอยู่ในโหมดอ่า write ที่เป็น monitor อะ monitor and write mode อะนะครับ monitor and write mode ผมอยู่โหมดสี่เนาะอยู่โหมดสี่สามารถ monitor แล้วก็ write ได้เลย ถ้าท่านจะอยู่โหมดสองก็ได้ stop simulator แล้วก็ compile convert ให้เรียบร้อย แล้วก็ start simulator ตัวเนี้ยใหม่เนาะ stop ก็อยู่ข้างๆกัน ก็คือปุ่มตัวเนี้ย stop simulator แล้วก็รันไป พอรันไปเสร็จ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะให้เรารันใหม่เนาะท่านก็กดรันใหม่ได้เลยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราข้างหลัง setup เสร็จเรียบร้อยเนาะเข้า simulator ได้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองสักตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนตัวอย่างหนึ่งเนาะของเมื่อวานนี่แหละ โจทย์เมื่อวานของเรานี่แหละ ดูดิว่ามันทำงานได้เหมือนกันไหม แล้วเดี๋ยวเรา wiring ตัวฮาร์ดแวร์ลงตัวชุดทดสอบจริง แล้วลองเอาโปรแกรมที่เราเขียนกับ simulator จับใส่เข้าไป ดูดิว่ามันทำงานเหมือนกันไหมเนาะเพื่อที่กลับไปบ้านแล้วท่านจะได้ไปลองเขียนกับตัว simulator ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนข้อ manual ให้ข้อเดียว <laughs> อ่าท่านก็เปิดมาเขียนข้อ manual ก็คือข้ออันเนี้ยของเมื่อวานอันเนี้ยนะอืมท่านใดที่เขียนเสร็จเขียนได้แล้วก็เขียนไปก่อนก็ได้นะครับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด ใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วก็มี selector selector auto อ่า เอ็กซ์ สิบสาม กดอะไรเนี่ย พี พี หนึ่ง อ่า เอ็กซ์ ห้า เอาเลย เอ็ม ศูนย์เอา เอ็ม หนึ่ง สองอัน พอแล้วมั้ง เอ็ม ศูนย์ เอา Y ศูนย์ เอาวัน น่าจะเลื่อนแล้วแหละตอนนี้ ไอ้ข้อ manual นะข้อ manual เมื่อวาน เดี๋ยวลอง move ให้ท่านดูก่อนว่ากดแล้วมันเลื่อนจริง อย่างนี้นะ อ่าฮะ อย่างนี้หรือเปล่า อ่านี่ท่านก็เปิด อันนี้ขึ้นมาดู จะดูควบคู่สองอันเลยก็ได้นะครับ ควบคู่กันแบบนี้ก็ได้ แต่ไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะ ตัว simulator เนี่ยถ้าเรากดเต็มหน้าจอ
ขยาย
มันก็เล็กเท่าเดิมแหละ มันไม่ได้ขยายให้
Connection
มันไม่ได้เป็นรูปแบบของอะไรนะ เวกเตอร์ใช่ไหม อ่า อ่าทีนี้ท่านก็ลองกดดูนะครับ เฮ้ยทำไมเลื่อนซ้ายไม่เลื่อน อ๋อ มันเลื่อนมาสุด ก้อนพาเลตมันเลื่อนมาสุด นี่ให้มันอยู่อย่างนี้ นี่
อ่านหางทีสองแทนมาด้วย
ก็จะเลื่อนซ้าย ใช่ไหมเลื่อนขวา อย่างเงี้ย
ตามหางทีส่งทางกันมาด้วย
อย่างเงี้ย ปัญหาคือกดสองปุ่มพร้อมกันไง ครับ กดสองปุ่มพร้อมกัน แล้วมันจะหยุดใช่ไหม อ่าอ่า
อ๋อ
เอฟ หก หยุดไหมตอนนี้ ถ้าเราถ้าเราจะ simulator ไปอยู่โหมดสี่จะง่าย มันจะพอ convert แล้วมันจะไปซิมให้เลย เนาะไปอยู่โหมดสี่ที่เป็น monitor and write mode